จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกันแน่ค่ะ ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟที่อำเภอพนมไพรปีนี้เพิ่นบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มทั้งขบวนแห่และกะบั้งไฟที่มีจำนวนหลายแห่งค่ะ ปีนี้เพิ่นกำหนดจัดเก้าถึงสิบเอ็ดมิถุนายนนี้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟกันค่ะ โดยในมือแรกก็คือเก้ามิถุนายนค่ะก็คือมือนี้นะคะก็จะเป็นวัน วันเซิงวันร่วมนะคะ ร่วมบั้งไฟเอามาไว้นั่นเองค่ะ ส่วนวันที่สิบก็จะเป็นวันแห่คุณผู้ชมเองก็จะสามารถที่จะติดตามรับชมการประกวดฟ้อนรำงามๆนะคะ การประกวดบั้งไฟเองามๆบั้งไฟโบราณและก็การประกวดธิดาผ้าไหมบั้งไฟเอหรือว่านางป่ายนะคะในวันที่สิบนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงแรกก็จะมีการแสดงดนตรีค่ำคืนของวันที่สิบอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรม่วนซื่นไปกับศิลปินค่ะ ไอ้หนุ่มก็ไปค่ะ
หนุ่มไหนครับ
บ่แม่นหนุ่มกิติชัยเด้ ไอ้หนุ่มมีซ้อก็ไปค่ะ
อ๋อ
คืออัปสราหลงฟ้าได้เบิ่งบ่ได้ฟังบ่นะคะนั่นคือหนุ่มมีซ้อเด้อค่ะเด้อแล้วก็มีคุณบอยพนมไพรแล้วก็มีมาลีฮวนนานะคะเป็นสายเพื่อชีวิตแน่นิดนึงนะคะแล้วก็ปิดท้ายที่วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ชมการจุดบั้งไฟถวาย ถวายอองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทกว่า หนึ่งพันหกสิบสอง บั้งนั่นเองค่ะ ถือว่าจัดใหญ่จัดเต็มอีหลีค่ะ และก็ไปชิมไปชอบกับร้านค้าภายในงานของดีซีภาค ในวันอังคารที่สิบมิถุนายนก็ฝากติดตามค่ะ ผู้ใดบ่ได้ไปเบิ่งการถ่ายทอดสดจากทาง เอ็น บี ที ทีวีอีสานก็ได้คือกันนะคะ เพิ่นก็จะมีการถ่ายทอดให้ชมเต็มเลยสองชั่วโมงตั้งแต่สิบโมงฮอดเที่ยงนะคะ
ครับ
กดไว้เลย กดติดตามไว้เลย กดติดตามแล้วก็แชร์รายการอีสานเช้านี้ไว้แบบนี้เลย
ครับ
นะคะ เพราะว่าตอนที่เฮามีการไลฟ์สดมื้ออื่นนี่สิบโมงฮอดเที่ยงมันก็จะขึ้นตัวแดงๆนั่นล่ะอ่านี่ก็คืองานประเพณีบุญบั้งไฟของพนมไพรได้เริ่มขึ้นแล้วเฮาก็จะได้เบิ่งไปพร้อมกันทางแฟนเพจ
ครับ
Facebook ของทีวีอีสานนะคะ
ทางแฟนเพจ Facebook ของ NBT ที วี อีสาน YouTube และก็รายการของ
ค่ะ
NBT UBON นะครับ รวมไปถึงสื่อของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ต่างๆบ่ว่าสิเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์ ในพื้นที่สวทนะครับก็ติดตามได้ทุกช่องเลยครับผม